สินค้าก่อนส่งของคุณสุภาพรนะคะ สุราษฎร์ธานีค่ะ เป็นหัวปั๊มลม 2065 นะคะ ข้างล่างเราใส่งี้ไว้นะคะ โอเคค่ะ ใส่เลยค่ะ แพ็คเลยค่ะ หัวที่ใส่ให้ตรงนี้นะคะ ไม่เสียนะคะ ไม่มี สินค้าไม่มีแตกหักนะคะ โอเคค่ะ เราจะลองโฟมข้างล่างก่อนทุกครั้งนะคะ ก่อนส่งนะคะ ตัวนี้ค่ะ อุปกรณ์เป็นกองลมนะคะ แล้วเราใช้โฟมในยานยัดรอบตัวนะคะ เพื่อกันหัวที่จะกระแทกนะคะ ขอร้องเลยค่ะ ขนส่งอ่ะ เวลารับของอ่ะอย่าโยนนะคะ ถึงต้องมีคลิปกันตลอดอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคุณน่ะ ชอบสินค้าพนักงานคุณทำเสียหายบ่อยเหลือเกินนะคะ ตอนนี้เรายัดให้ทุกมุมแล้วนะคะ ทุกมุมที่เป็นการกันกระแทกนะคะ ว่า จะมีความเสียหายเกิดขึ้นมุมไหนเราก็ยัดไว้ให้หมด แล้วก็ปกข้างหัวให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ว่ามีการป้องกันข้างบนด้วย มุมนี้อีกนิด ติดป้ายเลยค่ะ อย่าลืมปิดการกระแทกด้วยนะ บอกว่าการแตกการหักอย่าโยนด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าติดไปแล้วจะพนักงานจะอ่านหรือจะดูหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ติดไปเหมือนกับสติกเกอร์อ่ะมันติดเตือนแบบไม่มีประโยชน์อ่ะ ต้องมาคอยทำคลิปทิ้งไว้เพื่อแบบการให้ตัวเอง save ตัวเองไว้ตลอดเลยอ่ะ โอเคนะคะ พร้อมส่งแล้วค่ะ